สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สานพลังกรุงเทพมหานคร และภาคีเครือข่าย มอบธงแดงข้ามทางม้าลาย 2,000 ชิ้น ส่งต่อโรงเรียนสังกัดกทม ลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุบริเวณทางม้าลาย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับเครือข่ายพัฒนาคุณภาพชีวิต มูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัว และเครือข่ายพลังผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน มอบธงแดงข้ามทางม้าลายพร้อมด้ามจับจำนวน 2,000 ชิ้น ให้กับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และผู้แทนจากสำนักการจราจรและขนส่ง พร้อมด้วยสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครเพื่อส่งต่อให้กับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ในกิจกรรมสร้างความปลอดภัย บริเวณทางข้ามถนนในพื้นที่ชุมชนและหน้าโรงเรียนค่ะ ดร.นายแพทย์ไพโรจน์ เสาน่วม รองผู้จัดการกองทุนสสส.กล่าวว่าธงแดงข้ามทางม้าลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงการยกมือข้ามถนนหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายมีเป้าหมายเพื่อปลูกฝังวัฒนธรรมการข้ามถนนอย่างปลอดภัยกระตุ้นให้ผู้ขับขี่หยุดรถให้ทางคนข้ามทางม้าลายโดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่ใช้ทางม้าลายในชีวิตประจำวัน ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะคะถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนช่วยลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งโดยเฉพาะในเขตเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ฉะนั้นธงแดงข้ามถนนไม่ใช่เพียงอุปกรณ์เสริมแต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือในสังคมเพื่อให้เด็กๆและคนเดินถนนรู้สึกปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ตระหนักว่าทุกชีวิตบนถนนมีค่า เราต้องร่วมกันเปลี่ยนพฤติกรรมหยุดรถเมื่อเห็นคนยกมือข้ามทางม้าลายเป็นกฎจราจรที่ต้องปฏิบัติ โดยหวังว่าการเรียนรู้ตั้งแต่ในโรงเรียนจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนให้กับเด็กครอบครัวและผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนไม่ใช่เพียงแค่ลดอุบัติเหตุเท่านั้นแต่เพื่อสร้างเมืองที่ทุกคนสามารถเดินทางได้อย่างมั่นใจสสส.และภาคีเครือข่ายยืนยันเดินหน้าส่งเสริมวินัยจราจรอย่างต่อเนื่องพร้อมร่วมกับภาคส่วนต่างๆเพื่อขับเคลื่อนนโยบายด้านความปลอดภัยทางถนนโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไปค่ะ